รถใหม่แชมป์บ้านโพธิ์ครับประเดิมมานี่อันเล็กนะครับนะ <laughs> ไปรับรถครับไปหาเด็กรับรถ <laughs> โอ้ไปเลยเล่น ตัวตาเต็ดเลยลูกเล่นลูกเล่นนอนเล่นแล้วเล่นแล้วลูกเล่นลูกเล่น ไอ้ยะ โอ้ยเขาใจนี้ใจก็ไม่พัฒนาเลยวะ ก็ต่ำเดินนายตั้งใบแล้ว นี่เดินไม่ใหญ่ไอ้เก็บตาเลยนะ แต่เล่ว่าเก็บกับหญ้านี่ ทำไม <laughs> ทำไมคุณไม่เอาแมคโครมารุ่น ขึ้นจกว่า เสียหูเกี้ยว ต้นไม้พี่ เดี๋ยววันนี้ลงจกแล้วแล้วไม่ได้เพราะหูเกี้ยวมันเตะป่าจะต้นไม้ไป รถเดียวอะไรก้าวมาในรถ นี่อีกอีกสองปีผมว่ารถกระบะก็ขี่ไม่ได้เลยในนี้ <laughs> อีกสองปี <laughs> อันนี้ก็นั่นไกลๆเดินโปงโปร่ง ก็ยกโปงโปร่งมาเป็นเดิน อิสา โอ้ย <laughs> อย่างวัดไม่ได้ตี <laughs> รถไหมรถไหมรถไหมเลยครับรถไหมบอกดัด โรงงานนี้อันเล็ก <laughs> รถไม่บอกดัด ไอ้เรื่อยอ่ะ ไอ้เรื่อยวะ รถไม่จำบันปู ออกรวมทีเดียวตรงกันเลยไม่กู้กันหนึ่งกันนะ โอต้าไปเลย เซลยิมเลย อะไร อาต้องอะไรวะ อะไรวะ รถไม่เจมันปูประเดิมมานี่อันเล็ก ต้มตีแล้วเรา ตามไรครับตรงนี้เนี่ยความลึก ลมปลามองเม็ดเอาไม่ใช่ครับ โอ้ รถไม่ควันมวนเลยกันนะ โอ้ยดับ แรงไม่พอมันต้องเอ็มร้อยแปดด้วย ประมาณปานนี้มันต้องเอ็มร้อยแปด <laughs> รถไม่รถไม่ จำมานะเพลงนี้ตีเล็กเลยเปิดเบอร์รถ เปิดเบอร์รถตีนี้ตีเล็กอาต้องรีรุ่นไม้วะมันไม้วะ ตอนนี้ต้องเหยียบคลัดนะ มันอาต้องรีรุ่น